สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการหลอนสมองครับ แล้วก็พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้มหลอนสมอง และสำหรับรายการหลอนสมองสองนาทีในวันนี้เนี่ย ผมก็จะมาเล่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานของอเมริกาแล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าตำนานในทางยุโรปที่มันค่อนข้างที่จะฮิตฮอตเอามากๆเลยครับ นั่นก็คือตำนานของ Bloody Mary ครับ ตำนานของ Bloody Mary เนี่ยมันเป็นตำนานผีที่มีมาอย่างยาวนานเลยครับ แล้วก็เป็นผีอันดับต้นๆที่ฮอตที่ฮิตมากที่สุดด้วย เพราะว่าด้วยความน่ากลัวจนทำออกมาเป็นหนังบ้าง เอาไปมาเป็นหนังสั้นภาพยนตร์ เป็นเกมบ้างอะไรบ้างนะครับ จนได้รับความนิยมมากมากขึ้นเรื่อยๆครับ และมันก็ยังคงเป็นตำนานต่อเนื่องกันมาจนถึงณปัจจุบันนี้ และผมก็ได้รวบรวมเอาพวกตำนานเหล่านี้เนี่ยเอามาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันภายใน สอง สามถึงสี่ นาทีนี้นะครับ เอาละฮะ เรามาเริ่มฟังไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าตำนานของ Bloody Mary มันเป็นยังไงกันแน่ Bloody Mary นะครับ บางตำนานเขาก็เล่าว่าตัวจริงของเธอนั้นเป็นแม่มดที่ใช้ไสยเวทดำครับ แล้วก็ถูกทางการเนี่ยจับได้แล้วก็เอาไปประหารโดยการเผาทั้งเป็นนั่นเองครับ แต่ด้วยความที่จิตใจของเธอเนี่ยอาฆาตแค้นคนมากๆ ก็เลยกลายมาเป็น Bloody Mary ครับ แต่บางตำนานก็บอกว่าจริงๆแล้ว Bloody Mary นั้นมันเป็นเพียงแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุก่อนที่จะแต่งงานด้วยความห่วงหาเลยไม่ได้ไปไหน เลยสิงสู่อยู่ในกระจก อยู่ในห้องน้ำ อยู่ในกระจกบ้าน อยู่ในกระจกที่ไหนสักที่หนึ่งของบ้านของครอบครัวของเธอเองนั่นแหละครับ หรือบางทีบางตำนานก็บอกว่าเธอเป็นเพียงแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ฆ่าลูกของเธอเองนั้น พอฆ่าตายไปแล้ว เธอก็ปลิดชีพของตัวเองตายตามไปด้วยครับ แต่ด้วยความอาฆาตพยาบาทและความเฮี้ยนของเธอนั้น ก็เลยเป็นผีที่อยู่ตามบ้านตามกระจกอยู่ในบ้านหลังนั้นนั่นเองครับ แต่ตำนานที่โด่งดังมากที่สุดนะครับ ที่เป็นที่ยอมรับเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อตอนสมัยที่มีควีนแมรี่ที่หนึ่งเลยครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับ สมัยที่ควีนแมรี่ที่หนึ่งเนี่ย เธอได้นับถือคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกครับ จึงมีแนวคิดที่อยากจะทำลายนิกายโปรเตสแตนต์ด้วยการฆ่าประหารทำลายคนนิกายนี้เนี่ยไปมากกว่า หนึ่งพัน คนครับ และต่อมาเธอก็มีความพยายามนะครับที่จะมีทายาทให้ได้ แต่ก็ไม่สำเร็จจนเกิดภาวะตั้งครรภ์เทียมครับ ร่างกายของเธอนั้นได้ทรุดโทรมและก็สวรรคตไป แล้วเธอนั้นก็กลายมาเป็น Bloody Mary เพื่อชดใช้กรรมในสิ่งที่เธอนั้นทำกับคนอื่นเอาไว้ครับ วิธีการเล่น Bloody Mary เนี่ยมันก็มีอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ มันก็เหมือนกับวิธีการล่าท้าผีอะไรประมาณนั้นครับ ถ้าอย่างบ้านเราก็คงจะเป็นผีถ้วยแก้ว การลอดใต้วังขาอะไรประมาณนั้น เพื่อให้สามารถที่จะมองเห็นผีได้ และการเล่น Bloody Mary มันก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่ด้วยครับ โดยการเล่น Bloody Mary เนี่ยนอกจากจะท้าทายว่าเราจะได้เจอผีแล้วนะครับ การที่จะได้เจอ Bloody Mary นั้น จะทำให้เราสามารถที่จะพูดคุยกับคนตายในกระจกได้ด้วย หรือบางคนนะครับ อาจจะได้เจอเนื้อคู่ของตัวเองก็ได้ด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะเจอเนื้อคู่ของเราในกระจกนั้นได้ ก็แสดงว่าเราจะไม่มีโอกาสได้แต่งงานกันอีกเลยในชาตินี้ครับ วิธีการเล่น Bloody Mary นั้นนะครับ มันมีอยู่หลากหลายอย่างด้วยกัน แต่ที่ที่คนเนี่ยเขาเอาไปลองเล่นแล้วก็นิยมมากที่สุดนั่นก็คือ การที่คุณจะต้องเดินเข้าไปในห้องน้ำในเวลามืดๆกลางคืนดึกๆครับ แล้วคุณจะต้องปิดไฟทั้งหมด ปิดประตู ล็อก แล้วก็ยืนอยู่หน้ากระจกครับ ในระหว่างที่คุณยืนอยู่หน้ากระจกนั้น คุณต้องเพ่งแล้วก็สังเกตเข้าไปในกระจกให้ดีๆนะครับ แล้วก็เรียกชื่อ Bloody Mary Bloody Mary ทั้งหมด สิบสาม ครั้งครับ และหลังจากนั้นก็ให้คุณสังเกตว่าในกระจกนั้นมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า บางทีแมรี่เองเข้ามาอยู่ด้านหลังเงาในกระจกนั้น หรือบางทีแมรี่เองก็จะมาเป็นเงานั้นของคุณเลยด้วยซ้ำ หรือบางทีแมรี่เองที่คนบอกว่าได้เคยเจอมานั่นก็คือ จู่ๆเป็นศพใครหนึ่งคนที่ร่างกายเละเฟะเน่าเฟะเลยครับ แล้วก็เหมือนกับว่ากำลังจะพูดคุยกับเราด้วยเหมือนกัน บางคนถึงกับกรี๊ดสติแตกและหนีออกมาเลยครับ เอาละครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ Bloody Mary เนี่ยที่ผมสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ และวิธีนี้เนี่ยผมก็ไม่เคยได้ลองทำด้วยเหมือนกัน ถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยากลองอยากทำเนี่ยก็ลองเอาไปทำได้นะครับ เผื่อถ้าเกิดว่าใครเจอก็เอามาเล่าให้ผมฟังได้บ้าง แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ผมลองทำนั่นแล้วก็ผมบอกได้คำเดียวว่าไม่ครับ เอาละครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆสยองขวัญที่ผมนำมาหา ที่ผมหามาเล่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ฟังกันแทบจะทุกวันเลยครับ และสำหรับคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีกับผีที่อยู่บนเตียงนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย